แต่มันอ้วน
的公主，森林里小木屋，手牵手在云端漫步，百花深处曲折小路，精灵和爱人跳起舞，夕阳映红了天幕，城堡迎接他的公主。啦啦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 ，啦啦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 。
เป็นไงกันบ้างคะชมคลิปกันไปแล้ว ความอ้วนไม่ใช่อุปสรรค ถ้าเรามีเทคนิคแล้วก็ฝีมือนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัว ชื่อ CHERRY กุลปริยา เรียนอยู่มหาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี Food Technology ใครมีข้อสงสัยหรืออยากได้เทคนิคเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ